สวัสดีครับ
ข่าวกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย Department of Local Administration, Ministry of Interior คณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น กสท ประชาสัมพันธ์การสอบแข่งขันท้องถิ่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยปรากฏข่าวว่า การสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นจะเป็นโมฆะแล้วสอบใหม่ จะมีการเปลี่ยนมหาวิทยาลัยใหม่ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นขอเรียนว่า การดำเนินการสอบแข่งขันครั้งนี้ดำเนินการด้วยความสุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยมีการวางมาตรการการป้องกันการทุจริตในทุกๆขั้นตอน ประกอบกับได้มีภาคีเครือข่ายได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สนปปช สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ สนปปท กองบังคับการป้องกัน ปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบ บกปปป กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ และสำนักงานป้องกัน และปราบปรามการฟอกเงิน ปปง เข้าร่วมสังเกตการณ์ในการดำเนินการสอบแข่งขันในครั้งนี้ โดยไม่มีการประกาศยกเลิกการสอบแต่อย่างใด ดังนั้น ขอให้ผู้ที่สอบผ่านเตรียมความพร้อม เข้ารับการสัมภาษณ์เพื่อขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้แล้ว ไปบรรจุและแต่งตั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไป โดยกสท จะประชาสัมพันธ์วัน เวลา สถานที่สอบ ภายในสัปดาห์นี้ทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดี แอล เอ ขีด โลคอล สองห้าหกแปด ดอท ไทยจ็อบ ดอท คอม ทั้งนี้หากประชาชนหรือผู้สมัครสอบ มีเบาะแสเกี่ยวกับการแอบอ้างเพื่อช่วยเหลือให้เป็นผู้สอบแข่งขันได้ ขอได้โปรดแจ้งสายด่วน ศูนย์ดำรงธรรมท้องถิ่น หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม หรือเพจคณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น หรือภาคีเครือข่ายต่อไป จึงประชาสัมพันธ์ให้ผู้สมัครสอบ และประชาชนทั่วไปได้รับทราบ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวัสดีครับ